ที่อยู่ในพุ่มยังอยู่ไหมครับที่อยู่ในพุ่ม
ครับ
โอเคโอเคเฝ้าไว้นะ
ครับผมครับ
มันถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาเนี่ยเราไม่ใส่เนี่ยมันเอาออกไง
วสอง
ก็ไม่ต้องกดถูกนะติ๊กถูกอ่ะไม่ต้องใส่
อยู่ไหม
ไม่ต้องกดติ๊กถูกอ่ะ
ไหมเอ่ย
อ๋อ
ครับอยู่ครับอยู่
หัวหน้าทีมสองมาตรงมาพบผมที่ลานจอดรถของ UN นะครับ
ทราบครับกำลังไปครับ
4 คูณ 100ก็ยิ่งดีนะแต่หอยเราอยู่
ผมจำเลขกางเกงผมไม่ได้ว่ะพี่ไม่รู้อยู่ไหน
ข่าวดีข่าวดีทุกคนไทยชาติลดจำนวนลงแล้วเหลือ14 นาย
ลองแบบ
กลับมาครับ
บนหลังคาวสอง
สองหลง
ผมให้อันนี้ไปแล้วนะ ผมให้ AK ไม้ไอปืนระดับ limited ไปแล้วนะ
2861มากหลง ว่าแต่ทหารใหม่สองคนชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออังเปากับโชค
โอเค
ชื่อน่ารักชิบหาย
เจ้าหอยพาไปจริงใช่ไหม
อุ้มยังไงนี่
ผมหาเสื้อผมไม่เจอแป๊บนึง
ครับผมได้ครับ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับศพนะขอร้องไม่อยากเห็นเพื่อนโดนใบ
เราเข้าประจำตำแหน่งพุ่มแทนก็ได้ครับที่มี่ฝากดูบนหลังคาด้วย
808
เอาไอ้เหี้ยไม่เหมือนเดิมวะ
เอ้าซื้อยังซื้อยังมันต้องกดถูกก่อนนะ
ยังไม่
มันเวลาเองเลือกเสื้อใช่ไหมเองก็กดเสื้อแล้วก็กดถูกเครื่องหมายถูกอ่ะจะมีข้างล่างแล้วมันจะแสดงราคา
โอเคเข้าใจละ
เอาพี่มาหน้านี้หน่อยหน้าตึกเลยนะ กอบหน่อย
อุ้ยโทษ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  มือลั่นอีกกูชิบหายเอ้ย
เอาคนนี้ไปรับกระสุนด้วย
วสองพี่เซมไป
สองครับ
มาหาผมหน่อย
หนึ่ง
เราก็เจอให้ได้นะเมื่อกี้เนี่ย
พิกัด
พบไฮด้าครับพบไฮด้าโอ้โหถือ RPG ครับ
กัดขอพิกัด
ยินเสียงปืนแล้วครับกำลังไป
6 6 6 6 4ครับ6 6 6 4ครับ
8 2 8ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
ครับยังอยู่ชั้น2ครับ
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา เปรียบเราเปรียบถอยออกมาถอยออกมา
ครับ
ไป reset กลับไป reset นะครับเดี๋ยว cover ให้
8ครับ
เลยรีบไปเลย
เพื่อนอยู่ที่จอดรถแล้วน่ะ
ต้องลุงถูกต้อง
ผมหนีเข้าสนามก็ไปซ่อมรถก่อนนะครับ
28
อ้าวครับสนามก็ cover ให้อยู่
รัสเซียเขาเข้ามาตั้ง60 คนเลย ตัวเลขที่น่ากลัวมาก
ว่าไงก๊อต
พี่หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
ว่าไงว่าไง
อยู่ไหน
อยู่กับประชาชนแต่งตัวอยู่เนี่ยทำไม
สอง
แล้วพี่ยังไม่ขึ้น
ใครอ่ะมาของให้
ยัง เดี๋ยวรอ
ครับพี่ซ่อมนะครับทำการซ่อมเลยเดี๋ยวผม cover ให้
เดี๋ยวผมจุดเด่นอะ
ไฟเราไฟเรา
ไฟเราครับไฟเรามีใครโลกับอินอัพสองคน
ตัวหน่อยตัวหน่อย โอเค ไอ้คอมเขียคนปืนในรถได้แล้วซ่อมได้
บนรถลงมาก่อนครับเพื่อนซ่อมไม่ได้ครับบนรถ
เขาบอกว่าเขาเหม่อ10 นาทีครับ
ยิงทิ้งเลยถ้าลงไม่ได้ยิงทิ้งเลย
ออกไปบู๊ไม่ได้ครับผมตอนนี้หน่วย2เราได้ประจำการพิกัด บริเวณเบสนะครับ531ตอนนี้ไม่สามารถออกไปบู๊ได้นะครับ
เฮ้มันกดเช็คถูกตรงไหนนะพี่
ครับผม กดอะไรนะครับ
เอาศพลงยังไงครับ
ซื้อตรงไหนนะพี่
ซื้อคุณเห็นด้าน ขวามือไหมครับจะมีเป็นรูป ราคาอยู่อะ
ไม่ได้ครับ
มันจะมีบัตร ATM แล้วก็เงินสด เห็นไหมครับ
เพื่อนเรา
เพื่อนเราใช่ไหมเอาลงเลยกระชากคอคุยกับลากม่วงเลย
ฮอที่ไหนบินผ่านสนามกอล์ฟ
ใช่ครับผมถ้ามีในเงินใน ATM ก็กด ATM ก็ได้ครับ
เหมือนพี่เซไปได้รับภารกิจให้ไปสเกล
กดไปแล้วมันสูญเสียเงินไปแล้ว
828
อ๋อมาดูนี่มาดูนี่
ขับผ่านไปเฉยๆนะครับไม่มี
ตรงนี้มีไหมเป็นจะเป็นเสื้อผ้า
ก็ไม่
สีเอาก็ได้ลูก
ไม่น่าจะสบายใจได้ไอฮอที่มันขับผ่านไปแล้วก็คือมันส่งคนลงแล้วนั่นเอง
ได้กดถูกไหมครับติ๊กถูก
น้ำไส้ละกูทีนี้
กดแล้วครับกดแว่นตาอันสุดท้ายเลยครับ
ที่มันบินผ่านไปอ่ะคือมันก็รีบกลับไปรับไอ้พวกที่เหลือกลับมา
เดี๋ยวผมต้องกดเช็คถูกทุกชุดเลย
ใช่ใช่ครับต้องกดเช็คถูกทุกชุดเลยครับทุกอันเลย สมมุติเสื้อก็ติ๊กถูก แว่นติ๊กถูกกางเกงติ๊กถูกครับ
ข้างบนใครขับอ่ะ ผมเอง
เดี๋ยวมันคนเดียววินโคปีเตอร์
แล้วคุณกดติ๊กถูกกี่อันครับ
อยู่เบสครับผมอยู่เบสนะ
ปีเตอร์อยู่
แว่นตา
อ๋อแว่นตาเดียว อ๋อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมพาไปตรงตู้ ATM ก่อนเดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้
ซ่อมได้นะครับเดี๋ยวภาคพื้น cover ไว้ให้
จ่าจะเพิ่งเข้านะเดี๋ยวผมเข้าดูก่อน
รถพี่เต็มไปเหรอ
ปีเตอร์เป็นคนขับเบียร์
อ๋อโอเค
ตรงนี้คือตู้ ATM นะเข้าไปใกล้จะมีตัว E ขึ้นนะขึ้นมา
รถน้ำมันหมดเจอไฮด้า
รอสักแป๊บนึง
ไปหาไม่ได้เมื่อกี้ขับรถมาใส่
กัด
เห็นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ
ตรงนู้นก็จะเป็นตู้เซฟนะครับนู่นเลยครับ ครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ ผมไปประจำป้อมก่อนนะครับ
มุ่งหน้าไป449ครับ
ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ไม่มีน้ำมันครับ
ลุงมอคค่าอยู่ไหม
ว่ายังไง
มีคนยิง flare ขึ้นมาป้อม
ให้ผมขึ้นฮัมวี่ไปด้วยได้หรือเปล่าผมเวลาเจอไอเนี่ยเขาฐานราบถ้าเขาหลบผมจะได้เข้าไปเคลียร์ให้
ไอ้น่ะ
มาทางเข้าเลยผม
เรายึด2จุดเลยเหรอครับ
ใช่จะหอย
ตอนนี้รถคันนี้น้ำมันหมดครับเอาไงครับ
ทอว2ทอ
2
มีน้ำมันไหมขอน้ำมันหน่อย
อยู่531ไม่รู้
ลงว2เลย
ครับเดี๋ยวลง
ว2พี่
เดี๋ยวพี่อาบน้ำฝากหน่อย
ผมขึ้นประจำป้อม3เดี๋ยวพี่
ครับผู้กอง
โอเค ถ้ามีอะไร รายงานกับผมไปเลยนะพี่อาบน้ำแป๊บ
ได้พี่ได้
ผู้กองเติมให้หน่อยครับ
บนท้องฟ้ามีเครื่องบินออนไลน์อยู่ไหม
12แล้ว
ออนไลน์อ่ะบนท้องฟ้า
ผมเห็นออนไลน์อยู่ครับอยู่ที่สนามกอล์ฟ
ครับ
ตะเวนดูให้หน่อย
เรียกนักบิน
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
12ทั้งคู่ครับ
ไอ้ทอว2อยู่ไหม สวัสดีจ่าหอยเรียก
2เอหรือเปล่า
ผมอยากให้คุณไปตรวจจุดที่ RU ยึดอีกจุดหนึ่งอะว่า RU วางกำลังอยู่ที่นั่นหรือเปล่าไปดูให้หน่อย
28
RU แม่ง62คนเลยวันเนี้ย
463เคลียร์ครับพี่มาครับ กำลัง
วันนี้อายุจะไม่ว่างมั้งจ่าเพราะว่าเด็กใหม่เข้าด้วย
ฮัมวี่เราใช่ไหมที่ขับเข้ามา
ไอ้หลงเสียงมาไซค์หลง
มัน
เตรียม
ว่าไงก๊อต
พี่อยู่ไหนอยู่
เหตุการณ์ปกติไหมพี่อยู่ป้อม3
อายุมีกำลังพล
ปกติแล้วเมื่อกี้ที่พี่ส่งข้อความมาว่ามาไหน
ก็ถามดูเมื่อกี้มีกระบะกับมอเตอร์ไซค์เข้ามาใครอ่ะ
ใช่อายุ
โอเครู้เรื่องถ้ามีอะไรรายงานในวอลเลยนะ
เขา อยู่บนเขา
ได้
10 นายครับ
กี่นายนะ
10 นายครับผม10 นาย
รูปใครอะรูปหลงอะ
ไอ้รูปของอายุพี่ม้ากับไอ้
เสียงระเบิดนะเสียงระเบิดนะ
เสียงระเบิด
ระเบิดเกิดจากอะไร
ลิตเติ้ลเบิร์ดกำลังขับไปที่สนามกอล์ฟ
จอหอยอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวผมรอ
ตอนนี้
8ครับจ่า
จ่าผม ตรง อ่า
ฮัมวี่วส2828ลาดตระเวนรอบพื้นที่ไว้นะครับ
ล่าสุดที่ผม15อยู่ที่บริเวณ572ถึง573นะครับบริเวณถนนหลวง ถนนเส้นทางหลัก
ถ้าทีมผู้หมวดต้องการว7ผมจะส่งฮัมวี่ออกไปนะครับเรียกมาได้เลย
ขอเติมน้ำมันก่อนครับ
รีบ reset เลยครับ
ทราบ28ครับ
3นายครับจ่า
สวัสดีครับ
อยู่จุดไหนละอยู่จุด454
แทนครับหน่วย2ครับ
เปียก455บอ
ครับ
28
แล้วมันมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เตรียมตั้งรับ
ไม่เป็นไรครับเข้าใจครับ
โดนระเบิดแล้ว
เป็นเบิร์ดดาว
ไม่ครับผมนึกว่ายังไม่มีคนอยู่ครับ
เบิร์ดให้เราสักครู่
ได้
หน้าทางทิศ W ครับ
ชื่อแทนครับ
ประมาณ2นายได้ครับ
ครับ10 ตีแทน
เตรียมตัวเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บนหอบนหอบนหอ
ผมเข้าใจอยู่ครับ
บ้านครับ
โอเค
ได้
บนตึกบนตึกพร้อมยัง
พีจีนะระวังเขายิง
ได้ครับ
มานะ
จ่าผมตัดมันได้1 คน
อินับอินับ cover หน่อย
ผมพบเห็นรถจักรยานยนต์บริเวณพื้นที่ 453 คาดว่าเขาน่าจะรวมตัวกันด้านใน
แปดผมคาดไม่ได้เขาน่าจะเข้าตีทุกคนเหลืออีก10 นาทีเขาตีแน่นอน
ครับครับ
อะไรยังปีเตอร์
เข้าไปไหมครับ
เดี๋ยวไม่ต้องมา
แบลลี่ครับแบลลี่
พบแก๊งไฮด้าครับมอไซค์2 คันครับบริเวณทิศ SW ครับ
ครับจัดการเลย
พิกัด463
ว่า
463ถูกต้อง
ที่เราพบรถ
คนเดียวอ้าย
มุ่งหน้าขึ้นไปทางถนนหมายเลข16ใช่เปล่าวะ
โอเคเย็ดเย็ดเย็ด
รถอะไรเอ่ย
พี่หนึ่ง
รถ buggy รอ buggy รอ
พี่หนึ่ง
ครับกอง
เดี๋ยวผมจะไปหยิบน้ำกินก่อนแล้วเดี๋ยวมา
ซ้อน2ครับทั้ง2 คันเลย
กองเขาถูกมาที่จุดยึดนะครับเพราะว่าจุดใกล้ตัดแล้วทุกคน จะเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวให้ฮัมวี่ 1 2อยู่ด้านนอกคอยระวังป้องกันไว้ให้
จุดยึดพยายามตำแหน่ง2นายครับ
เราปีเตอร์ออนไลน์ยังครับปีเตอร์
ออนไลน์ครับผม
28ปีเตอร์เป็นทหารราบให้ก่อนนะ
ครับ28เดี๋ยวจะไล่เช็คกลุ่มให้
ไอ้พุ่มใกล้จุดนี้จะอยู่ไหม
สาม
มีดไหมมีมีดนะ
แม่จ้าแม่งตายหาเรียบแล้ว RPG ผมเล่นหมดละ
ฝ่ายไหนอะ
ฝ่ายไฮด้าครับผมเก็บให้หมดแล้ว
เฮ้ยทิศ ตรงในสนามกอล์ฟใครวิ่งอ่ะ
น่าจะเป็นนักบินครับ
28
บริเวณนี้เรามีรถเพียงคันเดียวอ่ะจ๊ะ
2อยู่ด้านนอก2
ชื่อฝั่ง เดี๋ยวอีก6 นาทีนักบินเราจะถอนแล้วที่ถึงอีกลำ
สู้ๆด้วย
มึงอยู่ไหนเนี่ยวิ่งกลับมาเร็วๆกูอยู่สองคนใจคอไม่ดี
ตอนนี้ผมพบไฮด้าตรง649ตอนนี้เคลียร์แล้วเป็นรถ buggy
กี้ดาวถูกต้อง
ต้อง
228
ด้านหลังด้านหลัง มีรถเข้ามาจุดยึดทุกคนผมเป็นไฟเลย
รถได้ออกไปแล้ว
ตอนนี้แฮมมี่หนึ่งคันกำลังไล่ครับ
ไล่ออกไปครับไล่ออกไป
เรียกทีมสองติดตามหอยทีมสอง ทีมสองติดตามหอยทีมสอง
มาสองครับ
ขอรถจิ๊บมารับผมที่574หน่อย574
ทำการไล่ออกไปนอกพื้นที่แล้วครับ
ทำลายได้ทำลายจะทิ้งได้เลยนะครับผม
ทีมสอบมีปืนอยู่ข้างล่างคนหนึ่ง
ใช่ครับไม่ได้ตามครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ประตูฮัมวี่ใครอ่ะ
กิน
ไอ้หลงอยู่ไหมไอ้หลง
สองครับอยู่ครับอยู่
กลับมากลับมา
ดีครับเข้ามาฮอมา
MI ใช่ของเราหรือเปล่าเนาะ MI ดำเนาะ
ปฏิเสธปฏิเสธ
ไม่ใช่
ยิงได้เลยยิงได้เลย
คนโดดร่มหรือเปล่า
ยังไม่15คนล่มนะ
ผมเห็นครับไม่ผมเห็น
ผมกำลังวิ่งไปที่จุด
ได้หายไปแล้วเขาได้หายไปแล้ว
ระวังระวังเขาพยายามใช้ฮอสแกนความร้อนทุกคน คนที่
เราไปเนี่ย
พยายามเปลี่ยนจุดด้วยนะครับ
ผมอยากได้หน้าแบบพี่อ่ะ
ครับ
28ครับกำลังไป
ออกมาแล้ว
หนวดอ่ะแล้วผมไม่มี
หอกลับมาแล้วทุกคนขึ้นไป
แล้วผมดูหน้าติ๋ม
เอาให้ดาวเอาให้ดาว
ติ๋มมันหน้าพีโอซีอ่ะ
ดาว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 
ดาว
สวยสวย
ตอนนี้เหมือนผม15ทหารราบไทยเป็นไฮด้าด้านหลังบ้าน
ขอวันหนึ่งจะหอยหน่อยครับ
โอ้ย
อยู่ตรงจุดยึดที่มิลเลอร์พาร์คเลย
พี่เคลียร์เลย
หนึ่งนาย15แล้ว15แล้ว
ได้ไฮด้าเข้ามาไฮด้าเข้ามาจะยุ
เก็บกวาดเก็บกวาด
ขอฮัมมี่ด้วยขอฮัมมี่ด้วย
รัชดาไหม
มันใส่
พิกัดไหนครับพิกัดไหน
พิกัด451ครับ
ให้อยู่ เข้าไปกดเข้าไปอย่าหยุดกดเข้าไปเอาให้ดาว
ใครที่มารับอะมาถึงยังที่มิลเลอร์พาร์ค
ครับบริเวณ449ครับ
ไปอย่าให้ดาว
ไอ้ดาไปน่ะข้างในน่ะไฮด้าครับไฮด้าครับ
มันจะออกนะดักด้านนอกด้านนอก
ดาวแล้วดาวสวย
ระเบิดระเบิด
449พบทหาร
พบไฮด้าอ๋อครับ RPG ครับ
มาครับลงมาลงมา
665มี RPG ครับ665น่าจะลานจอดครับ
โอเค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 
449มีไฮด้าหนึ่งนายครับ449นะ
2 นาที2 นาทีทุกคน
ไปกันไว้ทุกคน
หอโดนบนหอ ลงนานรับลง หอได้บนหอ
เจ้าหอยครับถึงพื้นที่657แล้วครับ
ในหอไหนรายงานหน่อย
ไอ้ตึกกอล์ฟอะตึกกอล์ฟโดน
ไอ้หำบอกให้มารับที่มิลเลอร์พาร์คมิลเลอร์พาร์คมันอยู่อีกจุดหนึ่ง7574
ไอ้ทหารราบมันอยู่บนหัวมึงอะตรงที่เราโดนมา
จัดการได้ไหมบนดาดฟ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กี่คนอ่ะ
หนึ่งคนหนึ่งช่วยผมด้วย
เอาสู้ดิอะไรอ่ะ
มาช่วยกันเรามาช่วย อีนับรอตรงนั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นเลย
RPK มัน RPK
ล้อมเลยล้อมเลย
ไปครับ ตำแหน่งไหนนะ
พี่เซ็ตไปกลับเลยไหมต้องตัดเลย
โอเคเราหารถก่อนปีเตอร์450
28
ไม่เห็นใครเลยว่าบนหลังคา
เดี๋ยวขึ้นไปเช็คให้ครับบนหลังคา
ปีเตอร์เคลียร์หลังคาให้เป็น green zone ให้หน่อย
นอนครับนอนแล้วครับหลังคานอนแล้วครับ
เหมือนไฮด้ามันจะนอนนะพี่ไม่สามารถยิงโดนได้
ไหนไม่รู้ครับแต่ว่านอนอยู่ครับ
บกอยู่บกอยู่บกอยู่
จัดการ
จะชุบ cover ผมที่
ตอนนี้จุดตัดเรียบร้อยแล้ว
เอาไฮด้าดาว
สวยสวยจุดตัดแล้ว
พี่ซีวสองพี่
คาออกเคลียร์ไหม
คาหลังคาชั้นหนึ่งเคลียร์ มีฮัมวี่ไฮด้าอยู่พิกัด 453พบเห็นฮัมวี่ไฮด้า